สอง วิธีดูหรือยกเลิกแอพหักเงินในมือถือของเรา แตะที่แอป Play Store แตะที่รูปโปรไฟล์ขวามือบนสุด แตะที่การชำระเงินและการสมัครใช้บริการ วิธีที่หนึ่ง แตะที่การสมัครใช้บริการ แตะรายละเอียดของแอปที่ใช้งานอยู่ แตะที่ยกเลิกการสมัครใช้บริการ เลือกเหตุผลในการยกเลิก แล้วแตะที่ยกเลิกการสมัครใช้บริการ ถ้าทำสำเร็จจะขึ้นยกเลิกแล้วแบบนี้นะครับ วิธีที่สอง แตะที่วิธีการชำระเงิน ซึ่งจะขึ้นบัตรเครดิตหรือ Wallet ที่เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ แตะที่ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่ม ยกตัวอย่างบัตรเครดิต แตะที่นำออก แตะที่ปุ่มนำออกอีกครั้ง ยกตัวอย่าง Wallet แตะที่นำออก แตะที่นำออกอีกครั้ง เสร็จแล้วแตะย้อนกลับ แตะที่วิธีการชำระเงิน เช่นจะไม่มีบัตรเครดิตผูกเก็บไว้ที่แอป Play Store เรียบร้อยนะครับ